ดังนั้นหลินหรวนจึงจัดห้องรับรองให้แก่พวกนางเช่นนี้จะทะเลาะกันอย่างไรก็สุดแล้วแต่พวกนางแล้ว เว่ยม่านยินกลับคิดว่าหลินหรวนตั้งใจออกหน้าเพื่อนาง ดังนั้นความรู้สึกดีที่มีต่อหลินหรวนจึงเพิ่มมากขึ้นไปอีก นางย่อกายลงเพื่อคารวะหลินหรวนพร้อมกับเอ่ยออกมาว่ายินดีกับแม่นางหลินที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นเซียงจวินคารวะหลินเซียงจวิน หลินหรวนหัวเราะน้อยๆพลางเอ่ยออกมาว่าแม่นางเว่ยไม่ต้องมากพิธีเช่นนี้หรอกท่านกับข้าใช้สรรพนามเหมือนแต่ก่อนเถิด พอได้ยินดังนั้นเว่ยไม่ยินจึงยิ่งคิดว่าหลินหรวนเป็นคนนิสัยดีได้เช่นนั้นข้าจะเรียกท่านว่าแม่นางหลินดังเดิมแม่นางหลินท่านเดินทางมายังเมืองหลวงพร้อมกับท่านอ๋องใช่หรือไม่บัดนี้ท่านมีวิธีทำให้ข้าได้พบกับเขาหรือไม่ หลินหรวนเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยเว่ยม่านยินผู้นี้ยังไม่ตัดใจจากเซียวจิ่งเฉินอีกหรือ เรื่องที่เว่ยม่านยินชอบพอเซียวจิ่งเฉินหลินหรวนไม่ได้นำมาใส่ใจถึงอย่างไรเว่ยม่านยินก็รู้จักเซียวจิ่งเฉินมาก่อนนางทั้งยังชอบเขามาก่อนนางเสียอีกผู้ที่มีความคิดอย่างคนที่โตแล้วเช่นนางจะไปถือสาอันใดกับเด็กที่ไม่รู้จักโตอย่างเว่ยม่านยินเล่า อีกทั้งเซียวจิ่งเฉินก็ไม่เคยเหลียวมองเว่ยม่านยินมาก่อน ดังนั้นหลินหรวนจึงเอ่ยด้วยรอยยิ้มว่าข้าเดินทางมายังเมืองหลวงกับท่านอ๋องจริงๆที่ข้าได้ตำแหน่งนี้มาก็เป็นเพราะท่านอ๋องช่วยทูลขอให้หากท่านต้องการพบท่านอ๋องสามารถส่งเทียบเชิญไปยังตำหนักของเขาได้ แม้ว่านางจะไม่สนใจเรื่องที่เว่ยม่านยินชอบเซียวจิ่งเฉินแต่นางไม่มีทางช่วยให้เว่ยม่านยินได้พบกับเซียวจิ่งเฉินเป็นแน่ ท้ายที่สุดแล้วนางไม่ได้มีน้ำใจถึงเพียงนั้น และนางกล้ารับรองเลยว่าเซียวจิ่งเฉินไม่มีทางยอมพบเว่ยม่านยินอย่างแน่นอน เว่ยม่านยินกัดริมฝีปากแน่นข้าก็อยากส่งไปเช่นกันแต่ข้าไม่กล้าอ๋องเซียวผู้นั้นอารมณ์ไม่แน่นอนข้ากลัวว่าจะทำให้เขาโกรธ หลินรวนรู้สึกสงสัยเล็กน้อย ดังนั้นจึงเอ่ยถามออกมาว่าในเมื่อเป็นเช่นนั้นเหตุใดท่านถึงยังต้องการพบเขาอีกเล่า คราก่อนเซียวจิ่งเฉินทำให้นางหวาดกลัวถึงเพียงนั้นหรือว่านางความจำสั้นจดจำไม่ได้แม้แต่น้อย เว่ยม่านยินหน้าแดงขึ้นมาทันใดในน้ำเสียงของนางมีความเขินอายผสมอยู่บ้างเล็กน้อยข้าอยากพบเขาท่านก็รู้ว่าข้าชอบเขามานานแล้วแม้ว่าคราก่อนเขาจะทำให้ข้ากลัวแต่ข้าก็ยังอยากพบเขาอยู่ดี สิ่งที่สำคัญที่สุดครอบครัวของนางไม่ได้คัดค้านแม้แต่น้อยทั้งยังยินดีที่เป็นแบบนี้ด้วยซ้ำเพราะตำแหน่งชายาช่างเย้ายวนใจผู้คนยิ่งนักหากนางสามารถแต่งเข้าจวนอ๋องเซียวได้ก็เท่ากับนางได้ช่วยลูกพี่ลูกน้องของนางผูกสัมพันธ์กับกลุ่มอำนาจที่ยิ่งใหญ่กลุ่มหนึ่ง แต่เว่ยม่านยินไม่ได้สนใจแผนการเหล่านี้ขอเพียงนางได้แต่งงานกับเซียวจิงเฉินหากจะให้นางทำสิ่งใดก็ยินดีทั้งนั้น หลินหรวนมองท่าทีเขินอายของเว่ยม่านยินพลันรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาเล็กน้อย ทว่าถึงอย่างไรเมื่อชาติก่อนนางก็อายุไม่น้อยแล้ว นางย่อมไม่ถือสาหาความกับหญิงสาวอายุ 15-16 ปี ดังนั้นหลินหรวนจึงเอ่ยด้วยรอยยิ้มว่าเรื่องนี้ข้าคงช่วยท่านไม่ได้อย่างแท้จริง เว่ยม่านยินยังไม่ยอมถอดใจแม่นางหลินข้าทราบว่าความสัมพันธ์ของท่านกับท่านอ๋องเซียวไม่เลวท่านทำกิจการร่วมกันกับเขาและเขายังช่วยท่านทูลขอตำแหน่งจากฮ่องเต้อีกด้วยเมื่อมีท่านช่วยข้าอยู่ตรงกลางข้าต้องสามารถพบเขาได้เป็นแน่ นางกังวลว่าหลินหรวนจะไม่รับปาก ดังนั้นนางจึงคว้าข้อมือของหลินหรวนเอาไว้แล้วเอ่ยว่าแม่นางหลินขอเพียงท่านช่วยให้ข้าได้พบเขาในอนาคตเมื่อข้าแต่งงานเข้าจวนอ๋องแล้วข้าไม่มีทางลืมบุญคุณของท่านเป็นอันขาด บัดนี้หลินหรวนเริ่มไม่พอใจในคำเอ่ยของเว่ยม่านยินแล้ว นางถูกคำเอ่ยเหล่านั้นของเว่ยม่านยินทำให้ได้สติขึ้นมานี่เป็นยุคโบราณไม่มีกฎหมายเรื่องของช่วงอายุในการแต่งงานและการที่บุรุษในยุคโบราณรับอนุภรรยาถือเป็นเรื่องที่ถูกต้องตามกฎหมาย แม้นางจะเชื่อใจเซียวจิ่งเฉินแต่ก็ไม่อาจรับประกันได้ว่าเว่ยม่านยินจะไม่กระทำเรื่องอุกอาจเพื่อแต่งเข้าจวนอ๋องอีกทั้งเบื้องหลังของเว่ยม่านยินยังมีตระกูลเว่ยกับองค์ชายสามคอยหนุนหลังอยู่ หากเซียวจิ่งเฉินเกิดตกหลุมพรางเมื่อถึงตอนนั้นนางคงต้องยอมถอยให้เว่ยม่านยิน เพียงแค่คิดภายในใจของหลินหรวนก็รู้สึกอึดอัดมากแล้ว